ราศีตุล ถ้าเกิดคุณหมดแรงหมดกำลังไม่เป็นไร หลังวันที่2สิงหาเป็นต้นไปความหวังจะมีมา ฟ้าจะเจิดจรัส พลังแห่งพระอาทิตย์จะส่งแสงให้ และหลังจากกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่สองกำลังหนุนเนื่องกันคืออาทิตย์และศุกร์ร่วมกันให้ชาวราศีตุลขยับขับเคลื่อนชีวิตเดินหน้า สู้สุดกำลังจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นฟันธง คณาราศีตุลเป็นผู้ที่มี ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว นะ เนี่ยลองดูภาพประกอบ คนเกิดลัคนาราศีตุล เห็นไหม ตุลเลข6คือดาวศุกร์อาทิตย์1จันทร์2อังคาร3พุธ4พฤหัสบดี5ศุกร์6ราศีพฤษภ6เห็นไหมตุลกับ พฤษภเนี่ยมีเลขประจำตัวหรือดาวประจำราศีตามสถิติในทางโหรคือดาวศุกร์ มันต่างกันตรงที่ว่าราศีพฤษภเป็นราศีกลางธาตุดินราศีตุลเป็นราศีต้นธาตุลมหรือแม่ธาตุลม นั่นคือคนเกิดลัคนาราศีตุลจึงเป็นคนอารมณ์แปรปรวนเปลี่ยนแปลงสภาพไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีตุลเป็นคนขี้เบื่อคนเกิดราศีตุลเป็นคนที่มีอารมณ์ลึกซึ้งกับเรื่องต่างๆมีความปราณีตวิจิตรในอารมณ์ในอิทธารมณ์มากมายเพราะนั้นเอาละมาดูโครงสร้างชีวิต ของชาวราศีตุลโดยองค์รวมก่อนจะได้เข้าใจ ชาวราศีตุล ในเวลานี้นะ เห็นไหมลองดูรูปดาว ดาวเสาร์โคเลข7เจ้าเรือนพันธุโคจร เป็นพินทุบาท รวิภุมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาเห็นไหม ดาวเสาร์ไปเป็น5กับดวงชะตานะ จันทร์กับชีวาเป็น8ศุกร์7อาจารย์เจ้ารอนิรันดร์เป็นพินทุบาทจะเสียบริวารจะมีปัญหาสะดุดติดขัดในโปรเจกต์หรือโครงการงานต่างๆเรื่องโชคลาภไม่เป็นไปตามที่พึงปรารถนาบริวารมีปัญหานี่เป็นความเป็นไปของคนเกิดราศีตุลในห่วงช่วงนี้ ตั้งแต่มีนาคมของปี2566ไปจนถึงพฤษภาปี68นะ ข้อที่1นะ ค่าเก่าเต่าเลี้ยงซ่อมบ้านซ่อมรถ นะก็เป็นสภาวะที่ต้องเจอ ต่อมามีราหูอยู่ในมุมมรณะ ราหูในมุมมรณะเป็นตัวที่กระตุ้นเตือนตอกย้ำว่าต้องเสียบริวาร บริวารที่เป็นค่าเก่าเต่าเลี้ยงคนที่เคยผูกพันกันมายาวนานการงดการเสี่ยงโชคจะดีที่สุดเพราะไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงเพราะดาวเจ้าเรือนภพปุตตะคือเลข8นะปุตตะกุมเลข8เป็นมรณะจรตั้งแต่วันที่17ตุลาปีที่แล้วจนถึงพฤษภาปี68เห็นไหม ไม่ควรเสี่ยงโชคไม่ควรซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าปุตตะเป็นอริจร มีอุปสรรคมีปัญหาไม่ลงตัว มันไม่ได้เป็นอย่างใจ เพราะในความโลภโกรธหลงเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับตัวเอง ความโกรธเป็นปัญหาต่อความดันเห็นไหมโกรธเดี๋ยวเป็นภัยแก่ตัวกูคือสุขภาพ <laughs> นะ ปุตตะเป็นอริก็ไม่รับบริวารใหม่เพิ่ม ก็ต้องระวังบริวารทำเรื่องผิดพลาดเพราะปุตตะเป็นอริก็ราหูเป็นอริจร ไปจนถึง เดือนพฤษภาปี68มีหนำซ้ำพฤหัสบดีเลข5เป็นมรณะจรอีกเห็นไหม ข้อดีคืออริมรณะเห็นไหมเลข5มีนอริจรเป็นมรณะ คือศัตรูแพ้ภัย ศัตรูแพ้ภัย อุปสรรคแพ้ภัย แต่สหัชชะมรณะอีกเพื่อน เราก็จะห่างไกล เราก็ไม่เคยที่เคยพบปะสังสรรค์เพื่อนมิตรก็ห่างไกล นะไม่ค่อยได้พบปะก็เป็นจริงเพราะพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนเดิมสหัชชะเห็นไหมสหัชชะ ตนุกดุมภาสหัชชะทวนเข็มไหมเลข5ธนูหัชชะกับอริมรณะจร และมันเข้าเกณฑ์พิธีบาทว่าระวิภุมะทั้งโสรา จันทร์กับชีวาเป็น8มรณะสุข7อาจารย์เจ้าร้อนนิรันดร์ มันจะร้อนอกร้อนใจในโปรเจกต์หรือโครงการงานต่างๆบนความโลภโกรธหลงอยากได้อยากมีอยากเป็น เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีตุลในยามนี้ในเวลานี้แล้วยาวๆไปจนถึงพฤษภาคมปี68จะต้องระงับกายระงับวาจาระงับจิต ไม่หวังผลเลิศ ทำพอประมาณไต่ตรองคิดแล้วคิดอีกมันจะเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมมันจะเป็นไปโดยสภาวะ นี่คือดวงชะตาชาวราศีตุลโดยองค์รวมโดยภาพรวมในเชิงมหาภาคถ้าเจาะลึกเดือนสิงหาคม อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล ลัคนาราศีตุล จะเห็นได้ว่าประการแรกถ้าดูถึงเรื่องการงานชีวิตเราก็มีงานเรียนงาน ดาวที่โคจรเข้าเรือนการงานดูให้ดีนะ คือดาวอาทิตย์ตั้งแต่กลางกรกฎาคม จนถึงกลางสิงหาคมบริบทของงานต้องเริ่มต้นก่อเกิดและเป็นไป แต่มันก็จะมีปัญหาว่า ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวตัวแทนของแรงกายแรงจิตกำลังกายจรเป็นมรณะ ไอ้ตัวนี้อีกตัวสำคัญ เพราะเราคิดวิเคราะห์ในความวิริยะในความขยันพลังทางกายคือดาวอังคารกล้าแข็งขยันในอังคารเลข3เนี่ยดาวอังคารโคจรเข้าเรือนมรณะร่วมดาวพฤหัสบดีและมฤตยู ตั้งแต่วันที่ 13-14 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 25 สิงหาคม ก็แปลว่ามันยาว ว่าคนเกิดราศีตุลแม้จะขยันแม้จะมุ่งมั่นแม้จะทำอะไรมันอาจจะป่วยเจ็บไม่สบาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณปวดต้นคอเนี่ยอาจารย์ก็ปวดนะ เดี๋ยวเสร็จจากรายการก็จะ หาไอ้ SOS Far Pad เนี่ยนะ แผ่นแปะ บรรเทาปวด จาก SOS Far Pad หาไม่ยากไปที่ร้าน 7-Eleven มีทุกสาขาหรือร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศแต่ถ้าเกิด 24 ชั่วโมงนะต้องเซเว่นเลย SOS Far Pad ก็แปะนะแปะต้นคอมันก็คลายนะมันเย็นอ่ะมันเย็นเย็นร้อนๆอุ่นๆนะลองใช้ดู แล้วประเด็นสำคัญคือ ในเวลาอย่างนี้ เราก็คงจะอยู่กับมันนานๆไม่ได้ว่ามันต้องป่วยหรือหมดแรงแต่เราต้องมีความหวังใหม่บนการเปลี่ยนแปลงเช่น ทำไมบางเวลาอาจารย์ต้องไปกราบ สมเด็จธงชัยหลวงปู่พระมหาศิลา ก็เป็นเพราะขวัญและกำลังใจ มงคลบุญกิริยาที่ได้ทำบารมีมันก็ช่วยชื่นใจนะ เป็นกำลังใจมนุษย์เราก็ต้องอยู่ด้วยกำลังใจ ที่ปลอบประโลมในทางโลกคุณที่เกิดในราศี ตุลนะ ต้องดูว่าเวลานี้ มีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ จะโคจรได้ตำแหน่งที่ดีคือดาวศุกร์เนี่ยโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคในเรือนการงานตั้งแต่9กรกฎาคมนะ แต่มันก็ยังไม่ได้แสดงผล อาจารย์ว่ามันจะแสดงผลตอนที่โคจรเข้าเรือนลาภะทำไมอาจารย์รู้ นับตั้งแต่วันที่2สิงหาดาวประจำตัวของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์เลข6จะโคจรเข้าเรือนราภะในเรือนคู่สมพลคือมีกำลังและมีตำแหน่งเป็นนระ องค์เกณฑ์นระอุดมเกณฑ์ เกื้อกูล เพราะพื้นดวงชะตาของอาจารย์มีดาวศุกร์อยู่เรือน ราศีสิงห์เรือนลาภะอยู่แล้ว คือดาวศุกร์อาจารย์จึงรู้ไง ว่ามันเป็นนระองค์เกณฑ์นระอุดมเกณฑ์ จึงจะมีกำลังและดาวศุกร์ในพศปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่2สิงหาจะโคจรเสริฐเดินหน้าอย่างรวดเร็วในเรือนลาภะเรียกว่าตนุลาภะเป็นนระองค์เกณฑ์นระอุดมเกณฑ์ จึงเป็นช่วงเวลาเบิกฤกษ์ในการลุกขึ้นมาคิดพูดและกระทำในสิ่งที่พึงปรารถนาจะสำเร็จสมปรารถนาฟันธง นี่คือจุดของราศีตุลราศีตุล ถ้าเกิดคุณหมดแรงหมดกำลังไม่เป็นไร หลังวันที่2สิงหาเป็นต้นไปความหวังจะมีมา ฟ้าจะเจิดจรัส พลังแห่งพระอาทิตย์จะส่งแสงให้ และหลังจากกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่สองกำลังหนุนเนื่องกันคืออาทิตย์และศุกร์ร่วมกันให้ชาวราศีตุลขยับขับเคลื่อนชีวิตเดินหน้า สู้สุดกำลัง ตามความหวัง จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นฟันธง ชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นก็รู้หนทางเราแล้วนี่ว่า องค์รวมในทางมหาภาคมันมีตัวบล็อกไว้ แต่ในมุมย่อยที่เชิงจุลภาคมันมีตัวขับเคลื่อน นะเรื่องการงาน มุมของการงานอาจารย์ว่ามันจะเริ่มเดินหน้าและต่อเนื่องต่อติดจากสิ่งที่ค้างเอาไว้หรือสิ่งที่มืดบอด หลังจากที่ดาวศุกร์จรเข้าเรือนลาภะ คนที่ค้าขายอาหารของกินของใช้เสื้อผ้ามีกิจกรรมการงานที่ติดค้างติดขัด คุณก็จะเริ่มประสบความสำเร็จตั้งแต่ต้นสิงหาคมนี้ ไปจนถึง26สิงหาคม ฟันธง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ไปวางแผนชีวิต แล้วตอนนั้นเป็นหน้าที่ของใครหน้าที่ของมันแล้วนะ ต่อมาเรื่องการเงินดาวการเงินจรเป็นมรณะ เห็นไหมดาวการเงินกระดุมพระดูตามภาพกระดุมพระคือพิจิก3คือดาวการเงินดาวการเงินแปลว่าเลข3ดาวอังคารจรเป็นมรณะตั้งแต่วันที่13กรกฎาคม จนถึงวันที่25สิงหาคม ดาวการเงินจรเป็นมรณะมีรายจ่าย เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีรายจ่าย ก็เป็นปกติธรรมดาที่เราจะต้องตกอกตกใจ แต่คุณอย่าลืมว่า2สิงหา โอกาสโชคความสำเร็จจะพึงมีจากตนด้วยตน จึงไม่ต้องกลัวอะไรมันจะเป็นมรณะมรณะไปมีให้จ่ายมีให้ได้ก็แล้วกันหลัง2สิงหามันก็มีเงินมาทบกับสิ่งที่จ่ายไปสิ่งที่จ่ายไปก็อาจจะก่อให้เกิดรายได้ก่อให้เกิดการลงทุนและเกิดผลตอบแทนหลัง2สิงหาแปลว่าตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมถึง26สิงหาที่มันมรณะก็ไม่ต้องไปกลัวเพราะมันจะชิ่งมาเป็นลาภะแก่ตัวเราหลัง2สิงหาฟันธง เพราะฉะนั้นหลัง2สิงหาก็มั่นใจได้ว่า2ถึง27สิงหา การเงินการทองก็จะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้น ต่อมาเรื่องของความรักและครอบครัวความรักพัก ห่างเหินห่างไกลไม่มีเวลาป่วยเจ็บนะไม่มีโอกาสจะได้มาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนคู่รักอื่นๆทั่วๆไป เพราะดาวความรักดาวคู่ครองดาวปัตตนิจรมรณะ ในช่วงตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมจนถึง26สิงหาธรรมดา นะ ไม่มีรัก ไม่มีเสน่หา ยังไม่ตายไม่มีเงิน ไม่มีทอง ไม่มีของกินตายห่าเลย <laughs> คิดอย่างนี้นะพักเอาไว้ก่อนเรื่องความรักอย่าไปเพิ่งไปคิดมาก แล้วไม่ใช่เวลา เรื่องสุขภาพ ป่วยเจ็บสักเท่าไหร่ก็ปานก็ตามทีหลังเข้าสิงหาคมนี้พลิกฟื้นหายป่วยหายเจ็บฟันธง ครบถ้วนชัดเจนตามความนี้ ผมก็มานั่งนึกนะ ผมสร้างพระเศรษฐีนวโกฏ ก็เพราะว่าผมระลึกนึกถึงเศรษฐีทั้ง9ท่านที่ทำบุญกับพระพุทธองค์ในสมัยพระพุทธกาล บุญกุศลก็หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของท่านอนาถบิณฑิกมหาเศรษฐีธนัญชัยเศรษฐียสเศรษฐีเรื่อยมา จนขึ้นไปเสวย สวรรค์สมบัติในสวรรค์ชั้นฟ้าเพราะมีโสดาบันปฏิผลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ในการที่บรรลุธรรมก็ไม่เป็นเทวดา ที่หลงไปในโลกของสวรรค์ ผมก็มาเป็นแนวทางชีวิต ได้สร้างเป็น อนุสติธรรม10ไว้ระลึกนึกถึงผู้ที่เคยทำมาก่อน จนเอามวลสารมาสร้าง องค์อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี ยามนี้เงินทองมีปัญหาใช่ไหมหาองค์อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี ที่ผมสร้างด้วยปฏิปทาได้ศรัทธาจากต่อยอดจากสร้างพระเศรษฐีนวโกฏไว้11องค์ทั่วประเทศ สละเงินทองคำเอาชนวนมวลสารมารวมสร้าง นะกับอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีนี้รุ่นเศรษฐีครองเมืองท่านที่เกิดราศีตุลก็ควรจะมีไว้สักคนละองค์ ไปติดตัวระลึกนึกถึงในแนววิถีบุญตามที่ผมได้ปฏิบัติ และเป็นกำลังนำพาว่ามีผู้ที่ทำบุญมามากในอดีตอย่างหมดตัวและก็ไม่ได้อับจนคืออนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี สนใจติดต่อที่ไลน์ดีแอดวิรูปักษ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังสำคัญต่อมาในมุมของดวงชะตาของชาวราศีตุลเนี่ยจะผ่านพ้นไปผมก็ขอสิ่งหนึ่งที่ผมได้รับเมตตาจากหลวงปู่ศิลา ก็คือสร้อยทองคำนี้ขอให้ท่านอนุโมทนาเถิดนี่ด้วยเมตตาของหลวงปู่ศิลาเป็นทองคำหนัก5 บาท ท่านมอบให้ผมไปกราบท่านท่านบอกว่าท่านมอบให้ ผมก็ตั้งใจไปหล่อพระเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน รุ่นจอบเล็ก วัดบางคลานเพื่อนำปัจจัยสร้างกำแพงและร่วมบุญ สมทบ ปัจจัยกฐินสามัคคีวัดบ้านเด่นสร้างวิหารพระเจ้าตนหลวง เพราะนั้นใครสนใจที่จะได้รับมงคลนี้ ที่มีทองนี้จากหลวงปู่ศิลาที่เมตตามอบให้ผมได้หลอมรวมอยู่ก็ติดต่อสอบถาม เพื่อร่วมบุญบูชาเหรียญจอบเล็กอันสร้างด้วยเป็นอนุสติธรรมเป็นแนวทางบุญกิริยา เนี่ยลักษณะแบบนี้นะ ติดต่อได้ที่ไลน์ดีแอดวิรูปักษ์นะครับ ก็ให้เป็นมงคลบุญร่วมกันผมสร้างไม่เยอะหรอกครับ สร้างแค่ 5,000 เหรียญเอง ให้ร่วมบุญนะเหรียญละ999 บาทนะมีหนังสือคู่มือประกอบเล่มหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านได้เห็นถึงเส้นทางในศรัทธาในบุญกิริยา ใครสนใจติดต่อนะครับ